เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าไม่มีทางทำร้ายเจ้าหรอกนะ เซียนหยวนอุยไม่เพียงแต่หลอกเจ้า ตระกูลของพวกเขายิ่งเกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเผ่าจิ้งจอกของเจ้าด้วยนะ จึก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  พวกเจ้ารีบดูนั่นสิ ซาลาเปาเนื้อใหม่ๆมาแล้วจ้า ท่านอ๋อง ช่างดีจริงๆ ท่านอ๋องกลับมาแล้ว ท่านอ๋อง เยี่ยมไปเลย ท่านอ๋องกลับมาอย่างปลอดภัย ใช่แล้วล่ะ ดีจริงๆเลยนะ เอ๊ะ ชิงซี พวกเราถึงแล้ว จวนอ๋องเฉิน จวนอ๋องเฉินเหรอ ว้าว จวนอ๋องดูหรูหรามากเลย มานี่สิ ที่นี่ก็คือจวนอ๋องของข้าเอง อะ เจ้าอาจจะจำไม่ได้แล้ว แต่เมื่อก่อนเจ้าพักอยู่ที่นี่ เหมือนกับเมื่อก่อนลวดลายตรงนี้ไม่เปลี่ยน บางทีเจ้าอาจจะคิดอะไรออกก็ได้นะ <laughs> นี่ข้าไม่ได้มองผิดไปใช่ไหมเนี่ย จืออี สั่งพ่อครัวให้เตรียมอาหารว่างซะ ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว จริงสิ แล้วก็เอาขาไก่ด้วยนะ อ๋อเพคะ เยี่ยมไปเลย แม่นางชิงซีไม่เป็นอะไร ช่างดีจริงๆ ที่นี่เป็นห้องที่เจ้าเคยพักมาเมื่อก่อน ข้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะมาพาเจ้าไปกินข้าว รู้แล้วล่ะ จะว่าไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนางรับใช้เมื่อครู่นี้ หรือการตกแต่งสภาพแวดล้อมของที่นี่ มันทำให้ข้ามีความรู้สึกคุ้นเคยมากจริงๆ นี่เป็นความทรงจำที่แท้จริงของข้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมนายท่านต้องมาจวนอ๋องเฉินกับท่านอ๋องเฉินด้วยล่ะขอรับ เป็นเพราะมันมาเกี่ยวข้องกับการสูญเสียความทรงจำของข้านะสิ ข้ารู้สึกแปลกๆกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าข้า ข้าอยากจะใช้ชีวิตตามลำพัง มันอาจจะยากลำบากมาก ดังนั้น ตอนนี้ต้องหาคนที่น่าเชื่อถือที่สุด เป็นที่พึ่งให้กับข้า ให้ข้าคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมด้านนอก ค่อยคิดหาทางอื่นกัน แต่ว่าไปมู่เย่บอกว่า เรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จิ้งจอกเกี่ยวข้องกับเซียนหยวนอุยไม่ใช่หรือขอรับ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาล่ะ ข้ายอมรับ เซียนหยวนอุยเกี่ยวข้องกับเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จิ้งจอกจริงๆ ว่าไงนะ ไม่ว่าเจ้าจะจำได้มากน้อยแค่ไหน ข้าก็ไม่อยากโกหกเจ้า และก็ไม่มีทางหลอกเจ้าด้วย อะ เดี๋ยว จ้าเพลง เอ๊ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ นะนี่คือ ทำไมข้าจะต้องเชื่อท่านด้วยล่ะ เรื่องที่ผ่านมาก็เป็นเช่นนี้แหละ ถ้าหากข้าอยากจะจัดการเจ้าไม่จำเป็นต้องรอจนถึงตอนนี้หรอกนะ อ่าก็มีเหตุผล สมกับเป็นคำพูดของราชาปีศาจจริงๆ งั้นก็ได้ ข้าจะเชื่อใจท่านไปชั่วคราวก่อนก็แล้วกัน อืมงั้นก็ออกไปทานข้าวกันเถอะ ข้าให้ห้องครัวทำขาไก่ที่เจ้าชอบที่สุดให้แล้ว ขาไก่ งั้นก็อย่าช้าเลยเอ๊ะ จะให้ขาไก่รอข้าไม่ได้นะ เป็นแบบนี้วันเวลาที่กินฟรีอยู่ฟรีในจวนอ๋องเฉินก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฝ่าบาทท่านดูนางสิพะยะค่ะ ท่านแม่ทัพ ฝ่าบาท จืออี <laughs> ระวังไหมคะแม่นางชิงซี ว้าว <laughs> ช่างงดงามจริงๆเลยนะ เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ หนึ่งเดือนต่อมา เอ๊ะ สวมใส่ แต่งหน้า อืม จืออี เจ้าอย่ารับใช้ข้าแบบนี้จะได้หรือไม่แต่ละวันพวกเจ้าทำหน้าที่ข้าทำอะไรไม่เป็นทำให้ทุกอย่างมันดูไม่คุ้นชินเลย งดงาม ทำเช่นนั้นได้เช่นไรล่ะเพคะท่านอ๋องมอบหมายมาจะต้องให้พวกเรารับใช้แม่นางชิงซีตามมาตรฐานของพระชายาตลอดเวลา ชายาเหรอ อย่าบอกนะว่าเขาจะเข้าใจอะไรผิดไป ข้าจะไปพูดกับเขาให้มันชัดเจนเอง เซียนหยวนวี ฮะ เจ้ามีเรื่องอะไร เออ ข้ามาเพื่ออยากจะมาคุยกับท่านให้มันชัดเจน ถึงข้าจะไม่ยอมอภิเษกสมรสกับไปมู่เย่แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะอภิเษกสมรสกับท่าน ข้ารู้ เอ๊ะ เรื่องความรู้สึกข้าบีบบังคับเจ้าไม่ได้หรอกนะ งานเลี้ยงตอนเย็นในวังใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว เจ้าก็ทำเหมือนแสดงละครไปเป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่ ท่านอ๋อง หัวหน้าแผนกเย็บปักที่มาจากในวังมารออยู่ด้านนอกแล้วพะยะค่ะ มาพอดีเลยพาพวกเขาไปที่ห้องรับแขกซะ พะยะค่ะ สองสามวันก่อน ชิงซี อีกสามวันในวังจะจัดงานเลี้ยงกลางคืน นี่เป็นบัตรเชิญที่ในวังส่งมา ข้าอยากพาเจ้าไปด้วย อะ บัตรเชิญอย่างนั้น งานเลี้ยงอะไรกันนะ ไปกันเถอะ จะให้พวกเขาทำเสื้อผ้าที่เหมาะสมให้กับเจ้าเอง อ๋ออ๋อ รู้แล้วนะ บ้าเอ้ยทำไมยังรู้สึกตัวให้เร็วกว่านี้นะ ไม่เช่นนั้นข้าก็คงไม่ปรากฏตัวอยู่ที่นี่ บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์รู้สึกเสียใจ นี่ก็คือ คนนั้นของจวนอ๋องเฉินอย่างนั้นเหรอ งดงามจริงๆเลยนะ สมคำล่ำลือเลย ลูกศิษย์นี่กลายเป็นพระสนมเอกแล้ว นี่เป็นหญิงครั้งแรกที่กระหม่อมเห็นเสด็จอาปฏิบัติด้วยเช่นนี้ <laughs> ทรงทำให้ฝ่าบาททรงขำขันแล้ว ทำไมรู้สึกว่าฮ่องเต้กับเซียนหยวนวีนั้น แต่ว่าข้าได้ยินนาง ว่าไงนะ ทำไมข้าต้องรับปากเซียนหยวนวีด้วยนะ รู้สึกว่าพวกเขากำลังจ้องมองมาที่ข้า ทำตัวมีพิรุธ เซียนหยวนวี หืม อะไรเหรอ ข้าอยากออกไปเดินเล่น ได้สิ อ่า ในที่สุดก็ได้ผ่อนคลายสักที กฎในวังเยอะแยะมากเลย บรรยากาศก็ดูกดดันมากด้วย หวังว่างานเลี้ยงจะเสร็จเร็วๆนะ เอ้ย ข้าก็นึกว่าใคร ที่ไหนได้ เป็นสาวบ้านนอกที่อยู่กับท่านอ๋องเฉินนี่เอง เอ๊ะ หน้าไม่อาย <laughs> ยังไม่ทันได้อภิเษกสมรสก็มาเสพสุขเป็นพระชายาอ๋องเฉินซะแล้ว คงต้องพูดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไก่ฟ้าก็สามารถบินมาอยู่บนกิ่งไม้เป็นหงส์ได้แล้วสินะ หญิงแพทย์สยามมาจากไหน แคว้นเฉินกำลังตกอยู่ในอันตราย หากเจ้ายอมช่วยข้า งั้นก็แสดงละครด้วยกันกับข้าได้หรือไม่ ก็ได้ ข้าจะอดทน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเป็นใคร ทำไมต้องมาขวางทางข้าด้วย อ๋อ ทำไมล่ะ ไม่ทันไรก็ไม่รู้จักข้าแล้วอย่างนั้นล่ะ หรือว่าเจ้าแกล้งทำเป็นจำอดีตไม่ได้ซะแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยเจ้าแล้วนางจิ้งจอกอะเลวจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะผลักข้าได้ <laughs> แล้วยังไงล่ะ คิดว่าคนอย่างชิงซีน่ารังแกมากนักหรือไง อ่ะ ก็นั่นสินะ ตัวต่อตัวกันไปเลยอ้า ใครกลัวใครกันฮะ แม่นางชิงซี แม่นางชิงซี ฮะฮ่องเต้ ขอโทษด้วย ซืออี แม่นางชิงซีไร้มารยาทกับเจ้า ข้าดูแลไม่ดีพอ แม่นางชิงซีได้โปรดยกโทษให้ด้วย อืม นี่ นี่เขา บ้าเอ้ย ทำไมบังเอิญขนาดนี้นะ แม่นางชิงซีเชิญไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดที่ห้องโถงเถอะ เชิญแม่นางทางนี้พะยะค่ะ ถ้าเช่นนั้นแล้วคงต้องรบกวนด้วยนะเพคะ ฮ่องเต้ เจ้าให้คนไปทางลัดห้องโถงเอาของใส่ ความหมายของท่านก็คือ จำไว้ให้ดี เจ้าอยากจะทำอะไรก็ทำ แต่อย่าทำให้คนรู้เป็นอันขาด เข้าใจแล้วเพคะ เจ้าเจ้าอ่อนนี้ไปที่ห้องโถงซะ นี่คือกลิ่นหอมจากวิญญาณเจ้าเข้าใจไหมเพคะ เชิญเพคะแม่นาง อืม ขอบใจนะ ปิด มู่ซื่อ มู่ซื่อ นายท่าน มู่ซื่อเจ้าออกไปจากหน้าต่าง ช่วยไปส่งข่าวให้เซียนหยวนอี บอกที่อยู่และสวนดอกไม้ที่เจอเมื่อครู่นี้ซะ ขอรับ แม่นางนำเสื้อผ้าใหม่มาให้ท่านแล้วเจ้าค่ะ เข้ามาเถอะ ครึ่งชั่วยามต่อมา แปลกจังแฮะ ทำไมอยู่ๆถึงง่วงเช่นนี้นะ ฮ่า รู้สึกว่ากำลังจะหมดแรง สงสัยจะพอแล้วประมาณนี้ ใครกันน่ะ พูดมาซะ สมบัติลับจิ้งจอกไข่มุกสลับวิญญาณอยู่ที่ใด อะ นี่ท่าน มาซะดีๆ สมบัติล้ำค่าจิ้งจอกวิญญาณอยู่ที่ใดกัน อะ อะไรกัน ข้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ข้าไม่รู้ ท่านกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ เจ้า เพลง นายท่าน เอ๊ะ ขอโทษด้วย ข้ามาช้าไป ฮ่องเต้ก็รู้ว่านางเป็นชายาเฉินในอนาคต ไม่ถามข้าแล้วก็คิดทำแผนร้ายกับนาง มันละเมิดทำนองครองธรรมมากเกินไป ในเมื่อชิงซีดื่มจนเมาแล้ว งั้นข้าก็ขอทูลลา หวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง เซียนหยวนอุย ข้าจะไม่ให้เจ้าตายดี ชิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเซียนหยวนอุย ได้โปรดท่านปล่อยนายท่านไปเถอะ ท่านก็เห็นแล้ว นางอยู่ข้างท่านไม่ปลอดภัย สมองของพังพรมีแค่นี้จริงๆเนอะ เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเพราะเหตุใดเผ่าจิ้งจอกถูกฆ่าสังหารทั้งเผ่าพันธุ์ ว่าไงนะ ในเมื่อภายในใจของเจ้ารู้ดีก็ควรจะรู้ด้วยซ้ำ หากตอนนี้ปล่อยชิงซีออกไปข้างนอกคนเดียวก็เท่ากับว่าส่งนางไปตาย เจ้าก็คงไม่อยากให้ราชวงศ์จิ้งจอกวิญญาณสายเลือดสุดท้ายสูญหายไปแบบนี้หรอกใช่หรือไม่ สถานะของชิงซีเจ้าเด็กนี้รู้ตั้งแต่เมื่อไร ศัตรูของนายท่านเยอะมาก จุดนี้ข้ารู้ดีว่าใคร แต่อย่าลืมว่าท่านก็ไม่ใช่คนดี เรื่องฆ่าสังหารเผ่าพันธุ์จิ้งจอกในเมื่อเกี่ยวข้องกับท่าน ก่อนที่ยังไม่ตรวจสอบความจริง ข้าจะไม่มีทางยอมรับในตัวท่านหรอกนะ เผ่าจิ้งจอกสวรรค์มีหนี้เลือดต่อเผ่าพันธุ์ของข้า สิ่งที่ท่านพ่อทำผิดไป ข้าจะหาทางชดใช้ให้ พูดถึงตรงนี้ก็แล้วกัน เรื่องนี้ข้าเตือนเจ้าว่าทางที่ดีอย่าให้ชิงซีรู้ ถ้าข้ารู้ว่าเจ้ายั่วยุชิงซีให้ทำเรื่องโง่ๆอะไรแล้วก็ ถึงเจ้าจะเป็นสัตว์ตัวโปรดของชิงซี ข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอน ทุเรศที่สุด